สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับอิงเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเกิดของอิงเองเนาะเป็นวันที่ ยี่สิบ มีนา แต่คลิปเนี่ยเราทำคลิปประมาณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับผมเหลืออีก เก้า วันก็จะวันเกิดเราแล้ว ก็ตามในคลิปก็คือเราพิมพ์ไปว่าเราเป็นคนกลัววันเกิดตัวเองเนาะไม่ได้กลัวแบบพอถึงแล้วช็อกตายไม่ไม่นะคือเราแค่กลัวกังวลอะไรแบบนี้เฉยๆแต่ก็บอกไปแล้วว่าไม่บอกเหตุผลนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเดียวกับอิงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าไปคิดอย่าไปซีอะไรมากนะครับผม ใครที่พยายามจะแบบทำคลิปดีๆหรือว่าอยากประสบความสำเร็จก็พยายามเนาะ อย่ามัวแต่คิดแต่ไม่ลงมือมันก็ไม่สำเร็จนะครับส่วนงานวาดชิ้นนี้ของอิงนะครับผมก็เอ่อยังไงดีอ่ะเป็นการย้อมเงาครั้งแรกนะครับผมก็เลยอาจจะมั่วๆเอ่อสเปะสปะนิดนึงอะเนาะแต่คิดว่าก็คงไม่ได้ย้อมเงาแล้วย้อมเงาย้อมเทา <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับ ด้วยความที่เราไม่ชินอะเนาะแต่ก็อาจจะฝึกไปเรื่อยๆก็ได้ มันอาจจะเป็นการลงสีแบบใหม่ของอิงละมั้งแต่ ก็อย่างว่านะครับอาจจะไม่ได้ใช้อาจจะไม่ได้ใช้เลยอาจจะกลับมาปกติ อ๋อใช่แล้วก็เรื่องที่อิงรับเอ่อไอ้เจ้าโพสท่าเนี่ยเอ่ออิงใช้แอปเอ่อ Magic Pose นะครับผมแอปนี้ใช้ดีนะครับผมใช้ดีมากเอาจริงๆเนี่ยที่ฉันมาพูดแบบคลิปมันเล่นไปแล้วฉันเอามาพูดเนี่ยแกคือฉันพูดจริงๆเลยนะ ฉันไม่มีสคริปต์เลย ฉันพูดอะไรฉันก็จะพูดไปอย่างนี้ แปลกไหมโคตรแปลกเอาเป็นว่าจบคลิปแค่นี้ดีกว่าฉันไม่รู้ฉันจะพูดอะไรแล้วบ๊ายบายค่ะรอคลิปอื่นๆต่อเนาะ